เอาละครับวันนี้ผมขอมาไลฟ์สด เพื่อ แม่ค้าหลายๆร้านอาจจะไม่กล้าพูดอะไรผมเองผมก็อยากจะพูดอันนี้เป็นการแนะนำให้ให้หลายๆท่านหลายๆฝ่ายที่จัดงานตรงลานวัฒนธรรมจะได้รับทราบเหตุผลปีหน้าจะได้ปรับปรุงได้อันนี้จุดที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้จะเป็นจุดที่ทางเข้าวัดพระรามพระรามนะเข้าวัดพระรามที่เป็นสถาน โบราณสถานซึ่งด้านหน้านั้นเป็นถนนกินเส้นนะ จุดตรงถนนกินเส้นมีคนเดินตลอดแล้วก็มีร้านก๋วยเตี๋ยวที่ ประกาศอยู่ได้ตลอดเลยแต่ตรงนี้เนี่ยเป็นจุดของเราดูสังเกตไหมครับว่า ร้านทุกร้าน นิ่งตลอดนิ่งหมดเลยเพราะ หนึ่งอย่างเอาง่ายๆ พอเดินเข้ามาเนี่ยคนจะไม่ค่อยเดินเข้ามาจากข้างในเพราะมันอยู่เหมือนลึกเข้ามานะครับทำให้คนเนี่ยไม่สามารถเดินได้เดินเข้ามาได้ในสุดได้เขาก็ไม่เดินเขาก็อาจจะเดินแค่ตรงนี้แต่ตรงนี้ดูนะครับว่าคนก็ไม่เดินแล้วอันนี้ผมมองตรงนี้นะครับ แล้วถ้า ผมพาท่านเดินเข้าไปข้างใน นี่นะครับพอเดินเข้าไปข้างใน จะไปที่ ลานที่เป็นการแสดงของลานวัฒนธรรม ตรงนี้นะครับ ผมจะให้ท่านมองเห็นภาพเลยนะครับอันนี้สองล้านดูไหมครับคนแทบจะไม่มีนี่เวลาแค่ประมาณสองทุ่มเศษๆเอง นะครับแล้วท่านดู การจัดบูธร้านค้าอยู่ตรงกลางมีโต๊ะทานอาหารมีแค่ให้นั่งแต่ปรากฏว่า คุณเอาบูธ มากั้น ตรงนี้ ที่จะไปถึงลานการแสดงวัฒนธรรม มันก็เลยกลายเป็นว่าลานข้างในก็ไม่สามารถที่จะมองเห็นได้เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่า อันนี้ถ้าสมมติอันนี้ผมมาจากทางวัดพระราม นะครับ แล้วผม กำลังจะเดินไป ด้านอีกด้านหนึ่งซึ่งเป็นประตูทางเข้า ที่เป็นเวทีอันนี้คือเป็นเวทีแสดงของลานวัฒนธรรมนะครับ ซึ่งตรงจุดตรงนี้ เป็นจุด ที่ประตูทางเข้าที่ตรงข้าม กับ วิหารพระมงคลบพิตร นะซึ่ง ตรงจุดตรงนี้เป็นจุดที่เขาทำซุ้มเข้า เป็นจุดจุดเดียวที่เป็นจุดทำได้สวยงามนะฮะคนก็จะเข้าด้านนี้แต่จะผ่านแค่ การแสดงแค่นั้นคนก็จะไม่ไปที่ร้านนะครับอ่ะเดี๋ยวอันนี้คือถนนนะครับ ตรงนี้คือ ตรงวัดมงคลบพิตรนะครับนี่ตรงที่จะไปตรงไปก็เป็นพระเจ้าอู่ทอง ตรงนี้คือถนนกินเส้น นะผมผมจะค่อยๆแจงให้ดูนะครับเผื่อจะปรับปรุงได้ สมมติถ้าผมเดินมาจากถนนกินเส้น นะผ่านมาเลยไม่ได้เข้าตรงวัดพระรามเพราะมันจะมองไม่เห็นก็จะมาเห็นตรงจุดนี้ นี่เข้าลานวัฒนธรรม คนก็เฮ้ยโอเค เห็นแล้วมีลานวัฒนธรรม ก็ผ่านถนนกินเส้นก็อยากจะเข้ามาหน่อย อ่าละไปดูที่มีอะไรบ้าง คนก็จะเข้ามาผมสมมติเดินมาอ้าวเห็นเวที เนี่ยอ้าวมีการแสดงเวที นี่เห็นเวทีหลงเลงหลงเลงอย่างนี้ แต่แถบแถบด้านนู้นเลยข้างเวทีแถบที่มีเต็นท์ขาวๆ อันนั้นคือ โล่งไม่มีอะไรแต่มีการแสดง นะคนยังเยอะกว่าสมมติคนเขาบอกเอ้ยอยากจะหาอะไรทาน เขาก็จะมอง นะฮะมองไปทางนี้นะฮะ อ่าพอมองไปทางด้านนี้ที่ว่าเป็นร้านค้า เขาก็จะเห็นอยู่แค่นี้นะครับถ้าคนไม่เดินเข้าไป เขาก็จะมองลำบากพอเดินเข้าไปอ้าว เป็นเต็นท์ขายของมีแต่เสื้อผ้า ตรงนี้แล้วเขาเดินมา บางคนเขาเดินกลับเลย เขาอาจจะมาถ่ายรูปแค่ อ่าตรงนี้แค่นั้น แล้วเขาก็เดินออกเลยเพราะไม่มีอะไร เขาก็จะเดินออกไปเลย นะครับแต่ถ้าคนที่เอ้ยเดี๋ยว เดินหน่อยดิลองเดินข้างในหน่อยว่ามันมีอะไร เขาก็อาจจะเดินอ่ะไปหน่อย อ่ะไปเดินดู เพราะมันไปกลายเป็นว่า บูธด้านหน้าตรงนี้มันไปบังวิสัยทัศน์ร้านอาหารที่อยู่ตรงนี้แล้วมีทางเข้ารูเล็กๆตรงเนี้ย หน่อยเดียวและเดินเข้าไปคนก็จะเดิน นะเข้าไปตรงนี้เดินไป ก็ถึงจะเห็น แต่มันมีวิสัยทัศน์ด้านหน้าบัง นะฮะอันนี้แต่ถ้าสมมุติผมเดินไปทางนี้ อ่าคนจะไม่ คนจะไม่เดินออกทางนี้ถูกไหมครับดูทางนี้ครับ นี่ครับนี่สองทุ่มเศษๆเอง นะฮะเนี่ยร้านค้า เหงากันไหมครับร้านค้าเหงาหมด เพราะว่า มันไม่มีคนเดินมาด้านนี้มันโดนบังไปหมดแม้กระทั่งเวที แล้วก็ จุดที่เป็นจุด ไม่มีลำโพงลาย มาถึงตรงปลายสุดตรงนี้นี่นะครับ นี่ผมบอกเลย ถ้าคุณเดินเข้ามา ก็ระวังหน่อยครับเพราะ อาจจะมีหมาหอน ไม่มีคนเดิน เนี่ยร้านค้าหลายร้านเขาอยู่ไม่ได้เขาต้องกลับนี่แค่สองสามทุ่มเขาอยู่ไม่ได้จริงๆนะฝากไว้คิดนิดหนึ่งนะครับเนี่ยตรงนี้ นี่ผมผมมองให้ให้ท่านดูคร่าวๆนะครับ ว่าเป็นเป็นแบบไหน อันเนี้ยอันนี้คือทางเข้า วัดพระราม เห็นไหมอันนี้คือเนี่ยทางเข้าวัดพระราม นี่ฮะ เดี๋ยวผมจะลองลองไปดูที่ตรงถนนกินเส้นให้ให้ให้ดูอีกทีนะครับ อ่าผมจะให้ให้ให้ท่านเห็น
ไหนเก็บตังค์อีกไหมครับ
อ่าท่านเห็นนิดนึงอันนี้
ใครเก็บตังค์เรียกผมนะครับ
ถ้าสมมติผมมาจากถนนกินเส้นเดี๋ยวนะ
ทานก๋วยเตี๋ยวเรือเสร็จปิดท้ายด้วยขนมถ้วยนะครับ
อันนี้คือถนนกินเส้นนะครับ
จะสมบูรณ์แบบมากนะครับ
ที่ทางเข้าวัดพระรามซึ่งเป็นสถาน
ขนมถ้วยนะครับมีไม่กี่กล่องนะครับ
โบราณสถานเนี่ย
บอกได้เลยนะครับ
อ่ะสมมติผมจะเดินออกไปนะครับ จะจะให้ท่านเห็นว่าทำไมตรงนี้มันเป็นจุดอับ นะครับ
กล่องละสามสิบห้านะครับมีโปรโมชั่นนะพี่นะ
นี่ ผมจะให้ดูแบบนี้
สามกล่องร้อยยี่สิบ
อันนี้คือถนนกินเส้นที่มาจากวงเวียน เดี๋ยวผมจะเริ่มจากตรงนี้ก็คือเนี่ยถนนกินเส้น นี่ครับถนนกินเส้น นะอ่ะสมมติ ผมหันกลับทันที อ่ะสมมติว่าผมเดิน เดินเป็นนักท่องเที่ยวเดินมา ผมก็จะเห็นถนนกินเส้นทั้งหมดนะฮะนี่ถนนกินเส้น นะผมก็เดินเดินมา เดินมาก็เจอผ่านร้านก๋วยเตี๋ยว นะ ถามว่าถ้าเป็นผมเป็นนักท่องเที่ยวผมมองเห็นแล้วถนนกินเส้นมันมีลำโพง
นักท่องเที่ยวนะครับที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับ
เขาพูดตลอด
เข้ามาอุดหนุนนะครับก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับชามละยี่สิบห้าบาทครับ
แต่ไม่มีวัฒนธรรมลำโพงมาพูด คนก็จะไม่ค่อยอยากเข้าแล้วเอ้ยมันไม่มีอะไรจุดเด่นเลยไฟมันไม่สว่างไม่อะไร
ร้านกรุงเก่าเตี๋ยวเรือเจ้าเก่าเจ้าเดิมสี่แยกโรงพักนะครับ
คนก็แค่
เผื่อโต๊ะไหนนะครับเผื่อท่านไหนนะครับอยากทานก๋วยเตี๋ยวเรือเชิญเข้ามาเลย
ผ่าน มอง เนี่ยครับ เห็นไหมครับ เขาก็จะมองมองผ่านแล้วไปเลยเลยไปเลย
ผัดไทยตำ ขนมจีนนะครับ
น้อยคนที่จะผ่าน
นะครับตำเส้นกรุงเก่า
นะครับเนี่ย เพราะจะเดินมันก็จะไม่ค่อยมีเพราะมันมีลำโพงของเอ่อร้านก๋วยเตี๋ยวเขาดังด้วยแต่วัฒนธรรมไม่มีลำโพงลายมาตรงนี้ เพื่อให้คนน่ะมันได้ยินแล้วก็สามารถเดินเข้าตรงจุดนี้ได้เพราะเป็นจุดเล็กๆมันไม่มีซุ้มที่จะแสดงให้เห็นว่า อันเนี้ยมันมีร้านค้า ของลานวัฒนธรรมด้วย ภาพมันก็เลยปรากฏเป็นแบบนี้ว่า โล่ง ไม่มีคน ร้านค้านั่งหงอยเหงา พร้อมที่จะหลับกัน นี่ครับผมฝากไว้ ให้ผู้ที่กำลังคิดจะทำปีหน้า ทบทวนใหม่ถ้าไม่ทำให้มันดี ผมว่าร้านค้าทุกร้านอยู่ไม่ได้ขอบคุณครับ